สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้แอดจะพามาขอเลขไอ้ไข่อีกนะคะ งวดที่แล้วให้หกสามนะคะ ให้เก้าสามตัวนะ หกกันเก้านะคะ ทุกคนให้เก้าสามตัวแอดให้อยู่นะ เก้าสามกับหกสามนะคะ มันก็เข้าที่หกสามนะคะ วันนี้เป็นวันดีนะคะ วันที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของแอด แอดไปทำบุญมาแล้ว แล้วก็เลยมาจุดธูปที่บ้านก็มาไหว้ไอ้ไข่ วันนี้ไหว้ด้วยขนมเปี๊ยะน้ำแดงแล้วก็พวงมาลัยนะคะ ขนมเปี๊ยะสามก้อน แล้วก็น้ำแดงพวงมาลัยค่ะ วันนี้ไม่มีผลไม้ค่ะ นี่เรามาจุดธูปก่อนนะคะ อันนี้จุดธูปสามดอกเพื่อเอ่อไหว้ถวายของปกตินะ จุดธูปหนึ่งดอกเพื่อจะขอโชคลาภนะคะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะตะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโรละพะละพาพวันตุเม ไข่เอ้ยวันนี้ วันที่สิบพฤศจิกายน ขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่ให้เลขสามตัวตรงๆนะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่นะ ขอให้ไข่ให้เลขตรงๆแม่นๆเด้อ เหมือนงวดที่แล้วให้เก้าสามเก้ากันหกหกกันเก้าอ่ะนะ งวดที่แล้วเข้าอยู่นะ ขอให้ไข่ให้เลขด้วยเถิดสาธุ สองตัวบนสองตัวล่างก็ได้ เลขอะไรก็ได้ขอให้ออกนะคะ สาธุ วันนี้เป็นวันดีเป็นวันเกิดของข้าพเจ้า ขอให้ไข่ประทานพรให้ด้วยเถิดสาธุ ให้ เอฟ ซี ถูกด้วยนะคะ จุดธูปเสี่ยงทายกันค่ะ จุดธูปก่อนนะคะ จุดแล้วค่ะ จุดแล้วนะ ขอให้เฮงๆหมานๆเด้อ โชคลาภอยู่ในธูปเล่มนี้นะคะ ขอให้แตกสามตัวตรงๆเลยค่ะ ทุกคนจำได้ไหมคะ นี่ค่ะ ไก่สองตัว สี่ตัว ไก่ทั้งหมดมีหกตัวนะคะ ข้างบนค่ะ อันนี้ไก่เงินไก่ทองอีกค่ะ นี่ค่ะ อีกสองตัว ทั้งหมดมีแปดตัวนะคะ ไปข้างล่างแล้วสองตัวค่ะ นี่ค่ะ ก็ถูกมาเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ไก่โต้งนะคะ นี่ไก่ชนนะคะ เนี่ย ไก่โต้งไก่ชนนะ ไก่สวยๆค่ะ ขอให้ได้โชคได้ลาภนะคะ งวดนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆค่ะ ตัวแรกได้แปดค่ะแปดมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เอฟ ซี เห็นไหมคะแปดชัดเจนมากค่ะรออีกสองตัวค่ะ มาลุ้นกันค่ะจะเป็นแปดหรือจะเป็นศูนย์หรือจะเป็นอะไร งวดที่แล้วได้เก้าสามตัวงวดนี้จะได้แปดสามตัวไหม ไม่เก้าก็แปดนะคะทุกคน ลุ้นกันค่ะ น่าจะเป็นแปดศูนย์นะมั้งคะ แปดแล้วก็ศูนย์นะ แปดเก้าค่ะทุกคน แอดคิดว่าเป็นศูนย์ค่ะโอ้ยแปดเก้า นะต่อกันนิดเดียวเองจริงๆมันน่าจะเป็นศูนย์มากดูดิ ลุ้นตัวที่สามค่ะโอ้ยเหมือนสี่เลย ค่อนข้างชัดเจนค่ะทุกคนแปดเก้าศูนย์นะคะ แปดเก้าศูนย์นะ นี่นะคะ แปดเก้าศูนย์นะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เห็นคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีนะคะ เฮงๆหมานๆค่ะ ขอให้ถูกหวยและรวยไปด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ แปดเก้าศูนย์นะคะ นี่นะคะนี่นะคะ ขอให้โชคดีค่ะเฮงๆนะคะ หมานๆค่ะ นี่ค่ะไอ้ไข่ค่ะ ไข่จากวัดเจดีย์นะคะนี่ค่ะของแท้ค่ะ <coughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ